ถ่ายแล้วพี่
เอาถ่ายแล้วเหรอ เฮ้ยครับ นี่อาไก่ไงจะใครล่ะนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟของเขาชื่อ พาวล่าคอฟฟี่นะครับ ก็ มีกาแฟหลากหลายให้เลือกนะครับ วันนี้ไปกินกันกับ นี่เลยครับ เดอะแกงนะครับ แกงน้องรักน้องชัง นะครับพอแล้วพอแล้วปิด เนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์ริมน่านนะครับ อยู่ที่ประมาณกิโลเมตรที่ 20 จาก ตัวเมืองน่านนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรให้เราดูบ้างชมบ้างนะครับ วันนี้เรามาน่านแล้วเราจะมาเสพศิลป์กันครับ ไปเลยครับ ครับ มานี่เลยและที่นี่เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะครับ ที่นี่เดิมเป็นศาลากลางเก่าของจังหวัดน่านที่นี่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยได้ มีการปรับแล้วก็เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอไหมนะครับผม